หลักความจริงแล้ว การปฏิบัติการกระทำทุกอย่าง เราก็เพื่อ ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวของเราเอง เพื่อให้เกิดความสุขแก่ตัวของเราเอง เมื่อตัวของเราได้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์แก่ตัวของเราแล้วเราก็สามารถจะช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น เพราะฉะนั้นการที่เราสวดทุกอันนี้ไม่ใช่สวดอ้อนวอน นะไม่ใช่สวดขอแปลว่าเมตตาตน ถึงเราไม่พูดเราก็ต้องช่วยตัวเองปฏิบัติเพื่อตัวเองอยู่แล้ว แต่อันนี้ในใจของเราเราก็ปรารถนาต้องการในความสุขไม่มีใครต้องการความทุกข์แก่ตัวของเราเองตามหลักในทางศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าว่าต้องเมตตาตนก่อนช่วยเหลือตนก่อนจึงเมตตาคนอื่น จึงว่าสัพเพสัตตาวันนั้นก็ได้อธิบายไปแล้วเรื่องเมตตาตน และเมตตาคนอื่น แต่ เราโดยทั่วไปแล้วเราก็ ทุกคนก็ห่วงแหนตัวเองช่วยเหลือตัวเองอยู่แล้วแต่อันนี้มาพูดเป็นเสียงออกทางวาจาเพื่อให้ปรากฏ ให้พร้อมด้วยกายพร้อมด้วยวาจาและพร้อมด้วยจิตใจ พร้อมด้วยไตรทวารเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ เป็นปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงบำเพ็ญมา ทุกอย่างพระองค์ต้องช่วยพระองค์เองอบรมศึกษาปฏิบัติให้มีความ สมบูรณ์บริบูรณ์ในพระองค์เองเช่นพระองค์สร้างบารมีเพราะพระองค์เมตตาตัวพระองค์เอง ที่อยู่ในกองทุกข์ ตกอยู่ในความแก่ความเจ็บความตาย ถึงแม้ว่าจะโปรดสอนคนอื่นไม่ได้พระองค์จะต้องสอนตัวพระองค์ก่อนจะต้องช่วยเหลือพระองค์ก่อน ในส่วนช่วยเหลือคนอื่นจะได้แค่ไหนเพียงไรนั่นเป็นกิจ ที่หลัง เพราะฉะนั้นปฏิปทาอันนี้เมื่อพระองค์ได้บรรลุตรัสรู้แล้ว พระองค์จึงสอนพระภิกษุทั้งหลาย หรือสอนพุทธบริษัททั้งหลาย ให้เมตตาตนช่วยเหลือตัวเองปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยตนเองแล้วจึงช่วยเหลือผู้อื่น ถึงเราไม่พูดมันก็ความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นแต่เราพูดด้วยเหมือนกับอ้อนวอนขอ แท้จริงถึงขอไม่ขอเราก็เมตตาตนรักษาตนอยู่แล้วแต่บางคนไม่เข้าใจทิ้งพลาดประโยชน์ของตัวเองไปทำแต่ประโยชน์ผู้อื่น เพื่อให้ประโยชน์ผู้อื่นสะท้อนกลับมาหาตัวเราเองเมื่อผู้ไม่ได้ผลตามความปรารถนาก็โกรธไม่พอใจเพื่อหวังผลตอบแทน ไม่ใช่เสียสละที่แท้ ใดก็ตามเราไม่ได้หวังเพราะเหตุใดเพราะเรามีอยู่แล้ว เพราะเราช่วยช่วยเหลือเราอยู่แล้วเราสมบูรณ์อยู่แล้ว เราไม่ได้เป็นคนหิวเมื่อให้คนอื่นเท่านี้แล้วก็คิดกำไรจากคนอื่นตอบแทนอันนั้นแปลว่ามันไม่เป็นเมตตาที่แท้จริง ส่วนเมตตาที่แท้จริงนั้นเมตตาตนเองช่วยเหลือตนเองทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น สงเคราะห์ ส่วนอื่น จนกว่าเขาจะช่วยเหลือตัวเองตัวของเขาได้ ด้วยวิธีสงเคราะห์โดยให้ที่อยู่ที่อาศัยโดยสงเคราะห์ ให้ ความรู้ความปฏิบัติเพื่อช่วยเหลือโดยตนเองโดยให้การศึกษาให้การอบรมชี้แนะแนวทางด้วยประการต่างๆสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ทำด้วยเมตตาจิต สัตว์จึงเรียกว่าสัพเพสัตตาคือสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง คำว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง บางคนอาจเข้าใจหมายไปถึงสัตว์เดรัจฉาน ที่อยู่ในป่าในเขาหรือที่อยู่ที่ไหนนอกจากมนุษย์ คำว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นพระพุทธเจ้าหมายถึงผู้ที่มีชีวิตทั้งหมดแม้แต่มนุษย์ก็เรียกว่าสัตว์ เพราะเหตุใด จึงเรียกว่าสัตว์เพราะว่า คำว่าสัตว์ ทั้งหลายทั้งปวงสัตตะ สัตตา คือเป็น ผู้ที่คล้องอยู่ติดอยู่ในภพ ติดอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์ ผู้มีกิเลสอยู่เรียกว่าสัตว์ทั้งนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ทรงสร้างบารมีอยู่เขาก็เรียกว่าสัตว์เรียกว่าโพธิสัตว์แต่สัตว์ผู้ที่มีความรู้ความฉลาดหรือสัตว์ที่จะได้บรรลุ ธรรมชั้นสูงหรือกำลังปฏิบัติ เพื่อหนทางให้ได้บรรลุถึงซึ่งชั้นสูงเรียกว่าโพธิสัตว์ พระองค์สร้างบารมีทุกภพทุกชาติยังเรียกโพธิสัตว์แม้แต่พระองค์ทรง เกิดในชาติสุดท้ายพระองค์ทรงเสียสละทรง ปฏิบัติอยู่เป็น สมณะอยู่แต่ยังไม่ได้ตรัสรู้พระองค์ก็ว่าเมื่อเราแต่ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ยังไม่ได้บรรลุธรรมยังไม่ได้ตรัสรู้ธรรมเพราะฉะนั้นบุคคลที่ยังมีกิเลสอยู่คล้องอยู่ยังไม่ได้บรรลุธรรม ท่านเรียกรวมๆเรียกว่าสัตว์ เพราะฉะนั้นหมายถึงมนุษย์ด้วยคำว่าสัพเพสัตตาเมตตาให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เราเข้าใจไว้ดังนี้ ไม่ได้หมายถึงสัตว์เดรัจฉาน อย่างเดียวหมายถึงมนุษย์ถึงเทวดาถึงอะไร ทั้งหมดที่คล้องอยู่ทั้งนั้น ที่เรียกว่าสัตว์ ในศัพท์ภาษาความหมายของธรรมะ ที่ทรงใช้ในธรรมที่สั่งสอนอบรมในสมัยนั้นจนถึงสมัยนี้เราก็ยืม ศัพท์เหล่านั้นมาพูดศัพท์ดั้งเดิม เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลาย เราควรสอดส่องเมตตาตัวเรา ช่วยเหลือเราถ้าเราไม่ช่วยเหลือแล้วใครจะช่วยเหลือเรา เมื่อเราต้องการความสุข เราก็พูดออกมาขอให้เรามีความสุข ถึงไม่ขอเราก็ปฏิบัติดูแลบริหาร ประคบประงมอยู่ตามระดับ มันต้องการสิ่งใดก็หามาทนุบำรุงตะเกียกตะกายอยู่ทุกวัน เพื่อให้ได้ความสุข อยู่ด้วยอามิสเท่าที่ควรแล้วเราก็ต้องการความสุขในทางธรรมต้องการรู้ธรรมเห็นธรรม นี่ก็ล้วนแต่เราปฏิบัติความเมตตาตัวของเราเอง เพื่อสงสารยกตัวเราออกจากทุกข์นี่เอง ท่านเรียกว่าแผ่เมตตาตน ให้เข้าใจไว้ เหมือนกับพุทธานุสติเมตตาจาก อาสุภังมรณสติ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าหนึ่งให้เมตตาหนึ่ง คือเมตตาตนและเมตตาสัตว์ เหล่านี้เอง เราทั้งหลายพยายามปฏิบัติ เพราะเราทั้งหลายยังออกจากขันธ์ห้าไม่ได้ ชื่อว่าเป็นผู้ติด อยู่ในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือรูปติดอยู่ในรูป หลงอยู่ในรูปขันธ์ห้าคือเวทนา ก็เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าเราก็หลงยังไม่มีปัญญา ที่จะรู้ความจริงในเรื่องเวทนา ขันธ์ห้าคือสัญญา เราก็ยังไม่รู้แจ้งแทงตลอดในเรื่องสัญญา ขันธ์ห้าคือสังขาร เราก็ยังไม่แทงตลอดในเรื่องสังขาร ขันธ์ห้าคือวิญญาณ เราก็ยังไม่แทงตลอดในเรื่องวิญญาณ เรารู้ยังไม่ตลอดเพราะฉะนั้นเราจึงติดข้องออกจากขันธ์ห้านี่ไม่ได้ เรานึกว่าขันธ์ห้านี่เป็นสิ่งที่มีคุณมีประโยชน์แก่เราที่เรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันก็เลยมัวเมาประมาท ไม่นึกว่าขันธ์ห้านี่เป็นทุกข์ภัยในวัฏสงสาร ไม่เห็นว่าขันธ์ห้านี่เป็นพิษเป็นภัยแก่เรา เรานึกว่าเป็นมิตรของเราอย่างที่เราควรทนุถนอมเราเลยเข้าใจผิดเสียใหญ่โตจึงไม่มีความตะเกียกตะกายไม่มีความพยายามเพื่อให้หลุดพ้นจากขันธ์ห้าอันนี้ แต่องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างอบรมสติปัญญาสามารถระลึกทบทวนทุกข์ที่เกิดขึ้นในตัวของพระองค์เมื่อก่อนและสัตว์ทั้งหลาย พระองค์พิจารณาไปแล้วรวมยอดคือเบญจขันธ์คือขันธ์ห้านี้เองด้วยอำนาจแห่งเราอุปทานหรือหลงยึดถือว่าเป็นตนเป็นของตน เพราะฉะนั้น จึงมาสอนให้เราทั้งหลายมาฝึกหัดสมาธิภาวนา โดยสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา สมถภาวนาก็อุบายเครื่องทำจิตใจของเราให้หมดจดสะอาดสงบเพื่อให้จิตใจของเราอยู่ใน ขอบเขตแห่งธรรม ของขอบเขตแห่งมรรคคือหนทางที่ออกจากทุกข์คือสติก็อยู่ในขอบเขตแห่งความระลึก ความเพียรก็อยู่ในขอบเขตแห่งความพยายามไม่ลดละ สมาธิก็อยู่ในขอบเขตแห่งจิตตั้งมั่น ปัญญาสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบก็อยู่ในขอบเขตแห่งความเห็นชอบ เห็นตรงไม่เอียงเอ็นไปทางอื่น ส่วนทุกข์ก็เห็นว่าทุกข์ตรงตามความธรรมตรงกับความจริงที่เป็นธรรมอย่างประเสริฐ ส่วนเหตุให้ทุกข์เกิดก็สามารถเห็น ทุกข์ที่มาจากเหตุไหลมาจากเหตุ เมื่อเหตุมีเมื่อสิ่งนั้นมีสิ่งนี้ก็มี เหมือนกับเมื่อความ หลงมีแล้ว นะ ความทุกข์ก็ย่อมมี เมื่อความหลง หมดไปแล้ว ความทุกข์ก็ย่อมหมดไปด้วย ความหลงคืออะไร คือเราไม่รู้ความจริง ในรูป ไม่รู้ความจริงในเสียง ไม่รู้ความจริงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ในธรรมอารมณ์ เรายังหลงสิ่งเหล่านี้อยู่เรายังสำคัญผิดอยู่ เพราะฉะนั้นปัญญาสัมมาทิฏฐิที่ความรอบรู้ในกองสังขารของเรานั้นยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ ถูกสังขารหลอกชื่อว่าเรามีอวิชชา ส่วนอวิชชาเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกว่าจะมากน้อยเท่าไหร่ เรามองหาวิชชาไม่เห็นเพราะจะเอาความไม่รู้ไปหาความรู้นะมันก็ยากที่จะรู้ได้ เมื่อเอาความมืดไปหาความมืดมันก็ไม่เห็น เพราะฉะนั้น เราอยากจะรู้ว่าอวิชชามีอยู่ในจิตใจของเรา เราต้องดูความหลงในวัตถุ เราหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสหนาแน่นเท่าไหร่ เรารู้แจ้งเห็นจริง วางถอดถอนจิตใจได้เกิดความเบื่อหน่ายมากน้อยเท่าใด ความรู้นี่แหละเป็นเครื่องวัดที่เราได้ชำระอวิชชาและกำจัดอวิชชา สังขารที่มันปรุงแต่งเกิดขึ้น ในจิตในใจของเราที่ที่มันเกิดขึ้นเรามีความหลงในวันหนึ่งหนึ่งมากน้อยเท่าไหร่เรารู้เท่า เห็นจริงมีเท่าไหร่นี่เราก็จะได้รู้เป็นเครื่องวัด เรียกว่าปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารถ้าเราหลงมากก็มีอวิชชามากถ้าไม่รู้เสียเลยมันก็หลงเต็มรอบอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นเครื่องรู้ตัวของเรา เพราะฉะนั้นการภาวนาก็เป็นเครื่องวัดความรู้อันหนึ่ง ถ้าจิตของเรามันไม่หลงนะระลึกพุทโธพุทโธมันก็ทำงานให้เราต่อเนื่องไปมันไม่จับโน้นวางนี่ มันระลึกต่อเนื่องกันไปตามลำดับ สติก็มีหน้าที่ระลึก สัมปชาโนมีความรู้ตัวก็มีหน้าที่ของความรู้ตัวทำงานอยู่อย่างนั้น เมื่อสองอย่างทำงานต่อเนื่องกันแล้วความหลงความเผลอก็ไม่มี กลายเป็นปัจจุบันนเหตุและปัจจุบันผล เหตุผลที่อาศัยเกี่ยวเนื่องถึงกัน เมื่อรักษาเกี่ยวพันกันไปแล้ว ความรู้เป็นเหตุความสงบเป็นผล ความไม่หลง ถูกมรรคคือ สติ ถูกมรรคคือความเพียรพยายามถูกมรรคคือสมาธิตัดขาด เนี่ยมรรคเป็นเครื่องตัดขาด จากอุปธิในส่วนที่สามารถที่จะทำให้ขาดได้จิตเข้าสู่ความสงบและความสุข ซึ่งเป็น ทำให้เราได้รับความวิเวก วิวิเจวกามเมหิมันสงบจากกามารมณ์ ไม่มาก่อกวน วิวิเจวะอกุสเลหิ มันสงัดจากอกุศลธรรม มีกามฉันทะ มีพยาบาท มีถินนะมิทะง่วงเหงาหานอน มีอุทธัจจะกุกุจจัง ทำจิตแต่ฟุ้งซ่านรำคาญเศร้าหมองเพราะอารมณ์ไม่ดี มีวิจิกิจฉาสงสัยในตัวเอง นี่เรียกว่าอกุศลหิเรียกว่าอกุศลธรรมที่มีประจำอยู่ในจิตใจ ถ้าสิ่งเหล่านี้ขาดจากจิตใจด้วยมรรค คือสติด้วยมรรคคือสมาธิ ตั้งมั่นแน่วแน่เขาถึงสู่ความสงบละเอียดลงไปเพราะอกุศลธรรมเหล่านี้เป็นธรรมที่หยาบ เมื่อเรารวมจิตสงบเข้าสู่ความละเอียดแล้วมันไม่สามารถที่จะติดตามไปได้ เหมือนกับน้ำทะเลที่ถูก เอามาเผาให้เกิดความร้อนขึ้นมากลายน้ำกลายเป็นไอ พอกระทบความเย็นกลับเป็นน้ำขึ้นมาอีก ความเค็มของทะเลเป็น ความหยาบธาตุที่หยาบไม่สามารถจะเป็นไอระเหยติดระเหยติดตาม ไอน้ำที่ละเอียดกว่าไปได้ เพราะฉะนั้นน้ำจึงสามารถสลัดออกสิ่งที่สกปรกสิ่งที่มีรสต่างๆได้เหลือแต่ธรรมชาติของมันเอง มีรสธรรมชาติเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ จิตใจของเราเป็นธรรมชาติที่ละเอียด แต่ที่มันมัวหมองเพราะมีสิ่งอื่นมาผสม ถ้าเราสามารถชำระจิตใจของเรา รักษาให้เข้าสู่ความละเอียดมีตะโปคือเผา ให้เราร้อนเป็นไอขึ้นมากลั่นออก แยกออกจำแนกออกชำแรกออกสิ่งเหล่านั้นสิ่งสกปรกสิ่งที่หยาบออกก็เอตังสั้นตังเอตังปณีตัง นี่เป็นของ ละเอียดนี่เป็นของประณีต นี่เป็นสิ่งที่สงบอย่างยิ่งประณีตอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายพยายาม ทำจิตใจของเราให้ตั้งมั่นแน่วแน่รวมเข้าสู่ความสงบ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราพูดแล้วเหมือนกับสิ่งที่สุดเอื้อมสุดวิสัย ถ้าเราเข้าใจถูกต้องจิตยอมรับความจริงจิตมันอ่อนควรแก่การงานมันก็ปล่อยวางให้เรา มันไม่ขานมันไม่ดื้อด้าน มันไม่ขัดค้านความสงบ มันไม่ขัดค้านความละเอียด จิตมันอ่อนเรียกว่าจิตละหุ จิตมันเบา จิต มุทุตาจิตอ่อน กายมุทุตาจิตมุ ทุตาคือกายอ่อนจิตอ่อน กายกมัญญาตาจิตกมัญญาตากายของเราก็ ก็นั่งเท่าไรก็นั่งได้มันพร้อมควรแก่การงานมันไม่ขัดข้าน จิตก็ยอมรับความจริงธรรมเหล่านั้น ให้บังเกิดผลให้แจ้งประจักษ์ในตัวของเรา ขอให้เราทั้งหลายเพียรพยายาม กำหนดระลึกปล่อยวางอารมณ์ให้สบาย ทำด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ความสบายความพอใจความ เอาใจใส่ ต่อการสำรวมต่อการระลึกบริกรรมพุทโธพุทโธโดยจำกัดอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เรียกว่าแต่งใจให้ดีเป็นกุศลธรรมก่อน เมื่อจิตเป็นกุศลธรรมเป็นพื้นแล้ว สติก็เป็นกุศลธรรมสมาธิก็เป็นกุศลธรรมด้วยกัน ความสงบก็เป็นฝักฝ่ายกุศล ความพอใจความพยายามก็เป็นกุศลด้วยขันตระกูลโดยการยึดตระกูลปัญญาด้วยกันทำให้เกิดความฉลาดสามารถกำจัด อันตระกูลอกุศลพรรคพวกอกุศลออกให้สิ้นไป นี่ขอให้เราทั้งหลายพยายามพยายาม รวบรวมตระกูลกุศลในฝักฝ่ายกุศลทั้งหลาย เข้ามาให้เป็นกำลังเช่นศรัทธาก็เป็นกุศลเจตสิกวิริยะก็เป็นกุศลเจตสิก สติก็เป็นกุศล สมาธิก็เป็นกุศล ปัญญาก็ยิ่งเป็นกุศล ด้วยกันเป็นพลังอันสำคัญ เพื่อให้ รักษาจิตไว้มั่นคงไม่ให้อกุศลอันลามกมาก่อกวนจิตใจของเรา ขอให้เราทั้งหลายเพียรพยายามสมควรแก่เวลาจึงค่อยเลิกพร้อมกัน